ขอต้อนรับสู่ช่อง Uranian Line คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของชาวราศีตุลสำหรับชาวราศีตุลคุณดูคลิปนี้ และชาวราศีมกร ชาวราศีกรกฎ ชาวราศีเมษคุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% และสำหรับทุกราศีเลย เช่น คุณเป็นคนราศีกันย์ คุณเป็นคนราศีมิถุน คุณจะเป็นคนราศีใดก็แล้วแต่ ถ้าคุณมีดวงดาว เช่นดาวอังคาร ดาวพุธ ดาวเสาร์ ดวงดาวต่างๆนะครับ อยู่ในราศีตุลคุณดูคลิปนี้ได้นะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 50% บวกลบ คราวนี้วันที่ผมเห็นสมการนะครับ ก็คือวันที่ 20 เดือน 9 นะครับ กันยายน 2564 คือวันตรงกลาง สามารถเกิดเหตุการณ์ก่อนล่วงหน้าได้ 2 วันถึง 3 วัน เกิดหลังได้ 2 วันถึง 3 วัน ก็คือเบ็ดเสร็จก็คืออิทธิพลทั้งหมดเนี่ยก็คือ 7 วันนะครับ ทีนี้เนี่ยเราจะมาดูนะครับ สมการนี้นะครับก็คือ ดาวพุธสุรังสีกับดาวอังคารเท่ากับจุดเจ้าตา Ascendant ความหมายจะแปลว่า เจรจาหรือโต้คารมกับผู้อื่น ความคิดอันรุนแรง การกระทำที่ลุกลนหรือรุนแรง ความชั่วร้าย ความคิดกระด้างกระเดื่อง การโต้คารม การวิพากษ์วิจารณ์ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า บางคนถามว่าผมเปิดสอน เรียนดวง Uranian ไหมตอนนี้เปิดสอน สำหรับคนที่อยากเรียนดวง Uranian แล้วนะครับ ก็คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน 100% ผม รับรองว่า สอนให้คุณจาก Uranian ที่มันยากๆเนี่ย ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ ดูดวงเพื่อนๆ ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ แล้วก็จะสอนหมดก็คือ ดูดวงรายปีรายเดือนนะรายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย จะบอกเคล็ดลับให้หมด แล้วก็บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบ ดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม นะทำให้คุณแบบรู้ว่า แบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหน หรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดูได้ คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน 100% แล้วก็ สอนแบบ ไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข่เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่ ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่ง 28,000 บาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียน 10 วันวันละ 1 ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอน หน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบเปลี่ยนเหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน 100% แล้วก็อะไรที่มัน แบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูง ผมจะเน้น ขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา 21 ปีเนี่ย ภายใน 10 วัน 10 ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน คนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะ ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้ แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์แบบ PC ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะ แต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะ ถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ย โปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้ เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ย ที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะ มันสุดยอดมากนะ ผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊ก คือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ 28,000 บาทเนี่ย แล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะ คือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆ เพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไง เฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไง อ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน 100% ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ คราวนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องเงินเรื่องงานโชคดีเรื่องความรักทั้งหมดเลยนะครับ ทุกราศีเลยนะครับ คุณดูคลิปนี้ได้ ถ้าคุณมีจุดเจ้าชะตาหรือดวงดาวนะครับ อยู่ที่ค่าองศานะครับ ที่ 4 องศา ราศีตุล 19 ลิบดานะครับ เหตุการณ์จะเกิดขึ้นกับคุณ 100% นะครับ ถ้าเลื่อนมาก็จะเกิดขึ้น 90 80 70 60% ลดหลั่นกันไปนะครับ ทีนี้เราจะมาลงรายละเอียดกันนะครับ จุดที่มาศูนย์รังสีเนี่ยคำว่าศูนย์รังสีก็คือ ดาวสองตัวรวมกันก็คือดาวอังคารกับดาวพุธ คราวนี้ center ตรงกลางเนี่ยเรียกว่าศูนย์รังสี ภาษาอังกฤษเรียกว่า จุด mid point นะครับ คราวนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอประชาสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งก็คือว่า บางคนถามว่าผมเปิดสอน เรียนดวง Uranian ไหมตอนนี้เปิดสอน สำหรับคนที่อยากเรียนดวง Uranian แล้วนะครับ ก็คือเรียนกับผมเนี่ยผมบอกเลยว่า คุณแบบ ดูดวงเองเป็นแน่นอน 100% ผม รับรองว่า สอนให้คุณจาก Uranian ที่มันยากๆเนี่ย ให้คุณแบบเข้าใจง่ายด้วยโปรแกรมที่ผมใช้ แล้วก็คุณสามารถดูดวงคุณ ดูดวงเพื่อนๆ ดูดวงญาติพี่น้องของคุณ แล้วก็จะสอนหมดก็คือ ดูดวงรายปีรายเดือนนะรายสัปดาห์อะไรประมาณเนี้ย จะบอกเคล็ดลับให้หมด แล้วก็บางคนอยากดูดวงความรักก็จะสอนเอาดวงมาประกบดวงเราคนที่เราชอบว่าเข้ากันได้ไหม นะทำให้คุณแบบรู้ว่า แบบจะคบกันไปได้มากขนาดไหน หรือดวงที่เราทำธุรกิจกับคนคนนี้ไปได้มากน้อยขนาดไหนเนี่ยก็สามารถที่จะแบบดูได้คือให้คุณดูดวง ของคุณเองได้แน่นอน 100% แล้วก็ สอนแบบ ไม่มีกั๊กก็คือให้หมด ก็คือแบบเรียกว่าไงอ่ะไม่มีเลี้ยงไข่เลยแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับราคาค่าเรียนเนี่ย สำหรับคนที่ ไม่เดือดร้อนเนี่ยก็คือค่าเรียนเนี้ยก็คือคอร์สหนึ่ง 28,000 บาทนะ แล้วก็เรียกว่า เรียน 10 วันวันละ 1 ชั่วโมงเนี่ยแล้วก็มีคลิปการสอนให้ ก็คือผมก็จะไปสอนหน้าจอคอมคุณที่บ้านคุณเลยอ่ะแบบเปลี่ยนเหมือนสอนออนไลน์แหละ นะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้ผมก็จะไปสอน แล้วก็เป็นการสอนตัวต่อตัวทำให้คุณเรียนรู้เรื่อง แล้วก็ นัด วันเวลาที่คุณสะดวกได้นะครับ แล้วก็สอนแบบกันเองสบายใจได้เนาะได้แน่นอนว่า คือผมเน้นเลยนะครับว่า ผมจะสอนให้คุณดูดวงของคุณเองเป็นแน่นอน 100% แล้วก็อะไรที่มัน แบบจะสอนแต่พื้นฐานระดับกลางแล้วก็ไปขั้นสูงผมจะเน้น ขั้นสูงเพื่อให้คุณแบบ คือพูดง่ายๆอ่ะ ไอ้ที่ผมสอนเนี่ยก็คือสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ยเรียกว่าเก็บประสบการณ์มา21ปีเนี่ย ภายใน10วัน10ชั่วโมงเนี่ยผมให้คุณหมดเลย คือไม่มีกั๊กเลยอ่ะคือเพื่อให้วิชาเนี่ย มันอยู่ใน คนไทยประเทศไทยแบบเนี้ยนะไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้คุณเรียนกับผมได้แล้วก็เพียงแต่ว่า คุณต้องใช้อุปกรณ์ก็คือ เครื่องคอมพิวเตอร์แบบ PC ตั้งโต๊ะ หรือเป็นโน้ตบุ๊กแบบนี้ก็ได้นะแต่ว่าเป็นระบบพวก Windows นะถ้าเป็นพวก Apple Mac เนี่ยโปรแกรมมันจะไม่สามารถที่จะรันได้เพราะว่าเขาออกแบบโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ย ที่รันติดตั้งบนระบบ Windows เป็นโปรแกรมที่ดีที่สุดในโลกเลยสำหรับผมนะมันสุดยอดมากนะผมสอนให้คุณแบบหมดเปลือกเลยไม่มีกั๊กคือให้คุณไปดูดวงของคุณเองได้เลยแบบ คือคุ้มมากเลยนะ 28,000 บาทเนี่ยแล้วก็รวมโปรแกรมด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่เดือดร้อนก็เรียนได้นะครับ คือ มันก็คือให้หมดอะนะคือเรียกว่าคุ้มแน่นอน อย่าลืมนะครับ เน้นให้คุณดูดวงของคุณเองเป็น แน่นอนอะไรที่ยากๆเนี่ยผมจะอธิบายแบบสั้นๆเพื่อให้คุณเข้าใจแล้วก็จะมีคลิป ส่งไปให้คุณดู คุณก็จะเหมือนแบบดูซ้ำไงเฮ้ยตรงนี้ตั้งดวงยังไงอ๋อดูอย่างนี้อย่างนี้อย่างเงี้ย แล้วคุณก็จะแบบ อ๋อมันก็ไม่ยากนี่อะไรประมาณเนี้ย ดูเองเป็นแน่นอน 100% ด้วยโปรแกรมที่ผมใช้นะครับ อันนี้ก็เลยแบบ มาแนะนำประชาสัมพันธ์นะ จุดที่4องศาราศีตุล19ลิบดา19ลิบดาเนี่ยนะครับ ได้รับอิทธิพลของราศีพฤษภ เราก็จะมาตีความว่าราศีพฤษภเนี่ย ดาวจำราศีพฤษภก็คือเรื่องของดาวศุกร์ ดาวศุกร์ก็จะแปลความหมายว่า เรื่องของความสุขใจความรักแล้วก็เรื่องของเงิน ทีนี้เนี่ย ราศีพฤษภก็คือการสะสม การเก็บออม การคัดสรรสิ่งที่ดีๆ จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่จะบอกว่า ช่วงนั้นเนี่ยคุณจะมีโอกาสที่คุณอาจจะได้เรื่องของข่าวดี เรื่องของ เงิน เรื่องของความสำเร็จโชคดีที่ ตัวเรามีความรู้สึกว่าเรา จะคัดสรรสิ่ง ซึ่ง สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มาทำคลิปแบบ general reading ไม่ได้มาทำคลิปแบบไม่ได้เจาะจงดูขำๆไม่ใช่ อันนี้ผมเจาะจงว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับคุณ 100% บวกลบ นะ แล้วก็ คืออยากให้คุณไปจดที่ปฏิทิน แล้วก็เฝ้ารอจดจ่อเราจะได้ไปพิสูจน์กัน คือสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ย ผม อยากจะบอกว่าเกิดขึ้นแน่นอน แต่ว่า ผมไม่อยากให้คุณมาเชื่อผม 100% อยากให้คุณกับผมเราไปพิสูจน์กันไง ผมถึงบอกให้คุณจดที่ปฏิทิน แล้วคุณก็สังเกตช่วงนั้นเนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นแบบเนี้ย กับตัวคุณแน่นอน แล้วก็ เพียงแต่ว่าคนที่ดูคลิปนี้100 คนก็จะ100อาชีพใช่ไหม คุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ แต่ผมจะบอกว่า อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้ที่ผมอธิบายมาตั้งแต่ต้นเนี่ย มันจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะ แล้วก็ ผมก็อยากจะขอขอบคุณสมาชิก ทั้ง2ช่องสมาชิกรายเดือนนะครับ ที่คุณยังสนับสนุนเป็นสมาชิกช่องผมอยู่ ยังไม่ทอดทิ้ง ก็คือช่องแรก Uranian รายเดือนเดือน100 บาท ผมก็ได้70 บาท YouTube แบ่งให้ 70% ช่องที่2 Uranian Line รายเดือนเดือนละ80 บาท ผมก็ได้50 บาท YouTube ก็แบ่งให้ 70% ทั้ง2ช่อง150 บาท เงินที่ผมได้ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่150 บาท โทษที 100ได้70 บาทใช่ไหม แล้วก็ อีกช่องหนึ่ง80 บาทได้50ผมได้130ถูกไหม เอ้ยไม่ใช่ดิได้120โอ้ คิดสมการดาวปวดหัวเลย ไอ้เงินที่ผมได้70 บาทกับ50 บาทเนี่ย ก็คือ120 บาท เงินนั้นไปไหนก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ต ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มันจะมีเสื่อมลงมันก็ต้องสะสมเงินในการ ที่อัปเกรดคอม เงินนั้นไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี คือแบบ เรียกว่ายังไงอ่ะ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกทั้ง2ช่อง คุณก็ add ไลน์มาหาผม ผมจะ หาจุดเจ้าตา ฟรีมูลค่า 414 บาทให้คุณดูแบบด่วน คุณจะได้ดูว่าคุณดูราศีไหนได้ เพราะว่าจุดเจ้าตาจะมีอิทธิพลกับคุณไปตลอดชีวิต คุณจะได้ไม่เสียเวลา ในการที่คุณ หลงทางชีวิตของคุณเนี่ยว่าคุณควรจะทำอาชีพในอะไร หรือ ทิศทางของคุณเนี่ย แล้วก็คนที่เป็นสมาชิก สิ่งที่คุณจะได้ก็คือคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น30วัน บวกลบ อย่างไม่มีโฆษณาไม่มีจอมืด นะครับแล้วก็เปิดมาก็ดูได้เลยนะครับ แล้วก็ สำหรับ คนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกช่องคลิปนี้คุณก็จะได้ดู นะ ก่อนวันที่เกิดเหตุการณ์แน่นอน3วัน5วันบวกลบ แล้วก็ ระหว่างที่คุณดูคลิปอาจจะมีจอมืด มีสะดุดก็อย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลย เพราะผมไม่มีทางเลือกจริง มันจำเป็นที่จะต้องลงคลิปที่มีความแตกต่างไม่งั้นคนที่เป็นสมาชิกช่อง เขาก็ไม่ต้องเป็นสมาชิก ถูกไหม ทำไมต้องเปิดรับสมาชิกช่องบางคนสงสัย คือ เอาที่เท่าผมศึกษามา ยอดวิวดู YouTube 10,000 วิวจะได้เงิน1เหรียญดอลลาร์ก็คือ30บาท แล้วผมมานั่งอธิบายคลิปแบบละเอียดอย่างเงี้ย คนที่ดูคลิปผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นประเภทพวกจอมหงวนเนี่ย คุณเคยดูหนังจีนใช่ป่ะสอบจอมหงวนเนี่ย พวกแบบ คนที่มีแบบ คนที่เขาต้องการความจริงอ่ะ ฉะนั้นคลิปนึงอาจจะมีคนดู100วิว300วิว คุณว่ามันจะได้ค่าโฆษณาเท่าไหร่อ่ะ75สตางค์มั้งบาทเดียวอย่างเงี้ยมันก็ไม่พอซื้อมาม่าห่อละ5บาทมาต้มกินด้วยซ้ำ นี่คือเหตุผลว่าทำไมต้อง มีการเปิดรับสมาชิกช่อง เพราะว่า คือ มันมีค่าใช้จ่ายอ่ะ ผมก็เลยต้องมาอธิบาย เพราะว่าบางคนอาจจะไม่เข้าใจ อาจจะเกลียดผมโกรธผม โดยที่ว่าไม่ อยากรับรู้ เหตุผลต่างๆที่ผมอธิบาย อยากจะดูฟรีดูแบบไม่มีโฆษณา ดูก่อนเหมือนคนที่เป็นสมาชิกช่อง คืออันนี้ผมก็เลยต้องมาอธิบายเหตุผล ก็อยากให้ทุกคนโปรดเข้าใจด้วย โปรดเห็นใจผมด้วย ผมเลยมาอธิบายทุกคลิปเลย นะเพราะว่าบางคนอาจจะเพิ่งมาฟังก็อาจจะเฮ้ยทำไมต้องเป็นแบบนี้ นี่คือที่มาที่ไป นะ โอเคไหม เราเข้าใจตรงกันนะดีๆมา
ที่
ให้กับตัวเราเช่น คุณอาจจะได้งานที่คุณมีความรู้สึกว่า เป็นค่าตอบแทนหรือ ผลประโยชน์บางอย่างที่เราพึงพอใจ บางคน ทำงานอยู่ในองค์กรคุณอาจจะแบบ มี ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของ การพัฒนาการของคุณในการที่ ทำให้คุณมีความรู้สึกว่างานที่คุณทำไปแล้ว ลูกค้าพึงพอใจหรือ คนที่เขา อยู่รอบๆข้างคุณ เขาพึงพอใจ คราวนี้ ไอ้คำว่าคนที่อยู่รอบๆข้างเราเนี่ยมันมาจาก เหตุผลไหนที่มาพูดคำนี้ เราก็จะมาดู ในราศีตุลของคุณเนี่ยณวันนั้นเนี่ย ก็จะมีเรือนชะตาที่4ซึ่งจะมีอิทธิพลของคุณเนี่ยเรียกว่า 80-90% เลย อันนี้เรือนตาที่4เนี่ยจะหมายถึงอะไร ก็จะหมายถึงราศีกรกฎ ซึ่งราศีกรกฎเนี่ย ก็คือความเป็นแม่ความเป็นบ้าน ของที่ถูกใจแล้วก็กิจกรรมที่ ต้องติดต่อกับมวลชนคนหมู่ คือแบบ เพียงว่าคนที่ดูคลิปผมเนี่ยคุณต้องไปประยุกต์กับอาชีพคุณ คนที่ดู100 คนก็100อาชีพสิ่งแวดล้อมคุณเพื่อนฝูงเจ้านายมีทั้งคนดีเห็นแก่ตัวแตกต่างกัน แต่อารมณ์และความรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนผมย้ำเลยว่าเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน คุณต้องไปพิสูจน์กับผมคุณจะได้หายข้องใจ นะ แล้วก็ ผมก็ต้องขอขอบคุณสมาชิกรายเดือนทั้งสองช่อง ที่คุณยังไม่ทอดทิ้งผมคุณยังให้การสนับสนุนผมอยู่ ผมขอขอบคุณจริงๆจากใจ ผมจะบอกให้ว่า อยากให้คุณภูมิใจกับผมเลยว่า คุณคือผู้ผลักดันที่ทำให้ผม มีเรียกว่าไง มีพลังที่มาทำคลิปดีๆให้เพราะว่าคนเขาจ่ายตังรายเดือนเขารอคลิปเราอยู่ไง คือเราก็ต้องแบบขยันใช่ไหม แล้วก็ข้อดีอย่างคนที่เป็นสมาชิกทั้งสองช่องคุณแอดไลน์มาหาผมผมจะหาจุดเจ้าตาด่วนให้คุณเนี่ย ฟรีมูลค่า444 บาท จริงๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะแบบ คุณสามารถดูคลิปได้สูงสุด5ราศีเลยนะ แล้วน้อยสุดเนี่ยก็คือ3ราศีเพราะว่าจุดเจ้าตาของคุณมันคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดของคุณมันคือ GPS ของคุณบนโลกใบนี้ แล้วมันยังไงมันดูไงมันก็แม่นเพราะมันคือของคุณ นะอันนี้ สำหรับคนที่เป็นสมาชิกช่องเดียวช่องนึงคุณไม่ได้เป็นเนี่ย คุณอาจจะคิดว่าวันที่เป็นสมาชิก วันที่เกิดเหตุการณ์มันจะเหมือนกันมันไม่เหมือนกันนะ วันนี้ผมก็เลยมาบอกอะไรมาเนี้ยเผื่อคุณจะแบบเป็นสมาชิกช่องหนึ่งคุณก็ได้สิทธิ์นะฟรีมูลค่า444 บาทคุ้มมาก นะ คุณจะได้ไม่เสียเวลาหลงทางกับชีวิตคุณ เราคิดดูเดี๋ยตัวเราเนี่ยอายุเท่าไหร่30 40นะ ที่ผ่านมาเนี่ยมันหลงทางมันอ้อมโลกมานานแค่ไหนเงี้ย เราไม่รู้ทิศทางเราแบบนี้ แล้วก็ คนที่เป็นสมาชิก ข้อดีคุณจะได้ดูคลิปล่วงหน้าก่อนคนอื่น30วัน ระหว่างที่คุณดูคลิปจะไม่มีโฆษณา อย่างแน่นอน นะ แล้วก็ สำหรับคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกคลิปนี้คุณก็จะได้ดูล่วงหน้าก่อน3วัน5วันบวกลบ คลิปที่คุณดูอาจจะมีจอมืดมีสะดุดมีโฆษณา ผมไม่มีทางเลือกจริงอย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลยเพราะถ้าเกิดผมทำให้คุณดู เหมือนแบบที่สมาชิกดูคนที่เป็นสมาชิกรายเดือนใครเขาจะมาเป็นสมาชิกรายเดือน ถูกไหมครับ อันนี้ผมก็ต้องขอโทษโปรดเข้าใจผมด้วย มาก คราวนี้ ดาวประจำราศีของราศีกรกฎเนี่ยก็คือดาวจันทร์ ก็คือจุดเจ้าตาจันทร์กับดาวจันทร์เนี่ยเหมือนกัน คือในดวง Uranian เนี่ยดาวจันทร์เนี่ยภาษาอังกฤษเรียก Moon M O N Moon เนี่ย ก็จะเป็นจุดเจ้าตาตัวหนึ่งซึ่ง จะมีอิทธิพลกับ เจ้าชะตาก็คือคุณ นะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทีนี้เนี่ย จันทร์ก็จะหมายถึงอารมณ์ผู้หญิงในบ้านของที่เราชอบการติดต่อที่รวดเร็ว อันนี้อย่างที่ผมบอกมันก็จะเป็น จุดที่บอกว่า คุณมีโอกาสที่คุณอาจจะทำงานผลงานโดดเด่น ลูกค้าพึงพอใจหรือองค์กรของคุณเนี่ยพึงพอใจ เราก็จะมาลงนี้ ดาววงนอกที่โคจรจริงในวันนั้นเนี่ยในเรือนตาที่4มีดาวอะไรเราก็มาดู ก็คือจะมีดาวหลักก็คือมีดาวพุธอยู่ด้วย ซึ่งดาวพุธเนี่ย ค่าองศาเนี่ยก็อยู่ที่23 องศา ราศีตุล3 ลิปดา ซึ่งเขาอยู่พิกัดของ ราศีแคปริคอน แคปริคอนก็คือแพะภูเขา กลุ่มดาวแพะทะเลไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรนี่คือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ คราวนี้ปรัชญาแพะภูเขาเราก็จะมาตีความหมายว่า ไม่มีสัตว์ไหนทำได้ปีนหน้าผาปีนเหวได้ใช่ไหม ก็คืออันนี้ก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ย คุณอาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการติดต่อที่เจาะจงมาที่ตัวคุณ ทำไมต้องมีการเปิดรับสมาชิกช่อง บางคนอาจจะสงสัย ฉันก็เคยดูฟรีมาตลอดทำไมต้องมาเสียตังค์ดู คือถ้าที่ผมศึกษามาเนี่ย ยอดวิว YouTube อะ ดู 10,000 วิวอะ ก็จะได้เงินประมาณ1 เหรียญดอลลาร์30 บาทอะ แล้วคุณคิดดูนะคลิปผมนะผมทำแบบแนวแบบเอาความจริงมาพูดอะ แนววิชาการมาอธิบายมีเหตุมีผล มันก็เหมือนคุณไปเรียนหนังสือ เรียนไปติวเพื่อติวสอบอะ คลิปแบบนี้มันก็จะมีพวกจอมหงวน ที่สอบแบบจอมหงวนแบบเหมือนเราดูหนังจีนเนี่ย นะสอบจอมหงวน มันก็จะมีแต่พวกจอมหงวนที่เขาสนใจมาดู แล้วยอดดูมันก็100วิว200วิว300วิว คุณว่ามันจะได้เงินจากการโฆษณาเท่าไหร่75 สตางค์มั้ง1 บาทมั้ง ยังไม่พอซื้อมาม่าห่อละ5 บาทมาต้มกินเลย คือ เงินค่าสมาชิกเนี่ย ก็คือ รายเดือนเนี่ย100ช่อง Uranian YouTube แบ่ง 70% ให้เราใช่ไหม ช่อง Uranian Line YouTube แบ่ง รายเดือนให้เราเนี่ย70% ก็80 บาทก็ได้ประมาณ50 บาท ก็คือ120 บาทเนี่ย ไม่ได้ทำให้ผมร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐี100 ล้านพันล้านนะ เงินนั้นไปไหนผมจะอธิบายให้ เงินนั้นก็ไปจ่ายค่าอินเทอร์เน็ตรายเดือนเนี่ย นะ ค่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ในการตัดต่อในการทำคลิปให้ดู ทุกอย่างมีค่าใช้จ่าย แล้วถ้าเราไม่มีค่าใช้จ่ายเนี่ย มันก็ไม่สามารถที่จะแบบว่า มาทำสิ่งที่ดีให้ได้เพราะทุกอย่างมันมีค่าใช้จ่าย คือที่ผมอธิบายแบบละเอียดมากเลย อธิบายเหตุผลว่าทำไมคลิปต้องเป็นแบบแนวนี้ นะ ซึ่ง เรียกว่ายังไง การที่ ผมมาอธิบายเนี่ยเพราะว่าผมเชื่อว่ามีบางคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบผม อาจจะแบบหมั่นไส้ผมมีอยู่แล้ว อาจจะไม่ เข้าใจเหตุผลที่ทำไมต้องทำคลิปแนวนี้ อันนี้คือเหตุผลที่ผมต้องมาบอก นะ ก็หวังว่าทุกคน คงจะเห็นใจผม แล้วก็คงจะเข้าใจผม นะ โอเคไหมพระพึงพอใจหรือองค์กรของคุณเนี่ยพึงพอใจ เราก็จะมาลงนี้ ดาววงนอกที่โคจรจริงในวันนั้นเนี่ยในเรือนตาที่4มีดาวอะไรเราก็มาดู ก็คือจะมีดาวหลักก็คือมีดาวพุธอยู่ด้วย ซึ่งดาวพุธเนี่ย ค่าองศาเนี่ยก็อยู่ที่23 องศา ราศีตุล3 ลิปดา ซึ่งเขาอยู่พิกัดของ ราศีแคปริคอน แคปริคอนก็คือแพะภูเขา กลุ่มดาวแพะทะเลไม่ใช่ราศีมังกร ราศีมังกรนี้คือการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์ คราวนี้ปรัชญาแพะภูเขาเราก็จะมาตีความหมายว่า ไม่มีสัตว์ไหนทำได้ปีนหน้าผาปีนเหวได้ใช่ไหม ก็คืออันนี้ก็จะหมายถึงว่า ช่วงนั้นเนี่ย คุณอาจจะได้ข่าวดีเกี่ยวกับการติดต่อที่เจาะจงมาที่ตัวคุณ เช่นคุณอาจจะ สมมติคุณทำธุรกิจของคุณเองคุณอาจจะมีความสามารถพิเศษบางอย่างมีประสบการณ์ที่เก็บสะสมมานาน หรือคุณอาจจะมีสินค้าหรือสิ่งของหรือ เรียกว่า option บางอย่างที่คู่แข่งเหมือนคุณไม่มี แต่คุณมี คุณถึงจะได้รับการไว้วางใจการติดต่อ